พีระมิดแห่งอียิปต์ พีระมิดเป็นสิ่งก่อสร้างที่อาจพบได้ในหลายๆ อารยธรรม แต่สำหรับอียิปต์สร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์ที่โปรดให้สร้างพีระมิดขนาดใหญ่เพื่อฝังพระศพหรือมัมมี่ของพระองค์ พร้อมตระเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งเป็นการเตรียมตัวสำหรับโลกภายหลังความตาย พีระมิดเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยหินที่มีขนาดใหญ่โตและทึบตัน รูปทรงสามเหลี่ยมยอดแหลม บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นในยุครุ่งเรืองแรกสุดของอียิปต์ที่เรียกว่าสมัยอาณาจักรเก่า หรือสมัยพีระมิด ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นบริเวณปากแม่น้ำไนล์ การสร้างพีระมิดเริ่มขึ้นราว สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ส่วนใหญ่สร้างขึ้นใกล้กรุงไคโร เมืองหลวงของอียิปต์ในปัจจุบัน ซึ่งเดิมเรียกว่าอียิปต์ล่าง อยู่ใกล้ปากแม่น้ำไนล์ที่ไม่มีแหล่งเหมืองหินในพื้นที่ หินที่ใช้ก่อสร้างต้องล่องแม่น้ำไนล์มาจากอียิปต์บนที่เป็นเขตภูเขา ห่างออกไปนับร้อยไมล์ ซึ่งการสกัดตัดหินเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง ในโลกยุคที่ยังไม่มีการค้นพบเครื่องมือเหล็ก และเทคโนโลยีในการก่อสร้างก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบชัดเจนไม่ได้ พีระมิดแต่ละองค์สร้างด้วยหินจำนวนมาก โดยเฉพาะมหาพีระมิดใช้หินก่อสร้างมากกว่า สองล้านก้อน ใช้แรงงานนับหมื่น และใช้เวลาในการก่อสร้างหลายสิบปี และมักคลุมพื้นผิวด้านนอกด้วยหินปูนสีขาวขัดมัน เพื่อให้สะท้อนแสงเมื่อมองมาจากระยะไกล แต่กว่าที่จะมาเป็นพีระมิดองค์สมบูรณ์ พีระมิดมีพัฒนาการมาจากมัสตาบา สิ่งก่อสร้างทรงสี่เหลี่ยมยกพื้นสูงเพียงชั้นเดียว มาสู่พีระมิดขั้นบันได จนเป็นพีระมิดองค์สมบูรณ์สวยงามอย่างที่เห็นในกลุ่มพีระมิดที่เมืองกิซา โดยพีระมิดแรกสุดนั้นสร้างขึ้นในราชวงศ์ที่สาม คือพีระมิดของฟาโรห์โจเซอร์ ส่วนพีระมิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงมากที่สุด คือมหาพีระมิด หรือพีระมิดของฟาโรห์คูฟู พีระมิดขั้นบันไดของฟาโรห์โจเซอร์ สร้างขึ้นราว สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในราชวงศ์ที่สาม อาจนับได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยหินที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีสถาปนิกผู้ออกแบบก่อสร้าง คืออิมโฮเตป พีระมิดมีความสูงราว หกสิบสอง เมตร โดยส่วนฐานมีความกว้าง หนึ่งร้อยเก้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร สร้างด้วยหินปูนเป็นชั้นๆ ซ้อนกัน หก ชั้น พีระมิดที่พัฒนารูปทรงเป็นแบบสามเหลี่ยมอย่างแท้จริง เริ่มต้นขึ้นที่เมืองดาชู สร้างโดยฟาโรห์สเนฟรู แห่งราชวงศ์ที่สี่ เป็นพีระมิดทรงประหลาดที่เรียกว่าพีระมิดหักมุม ก่อนหน้านี้ฟาโรห์สเนฟรูได้สร้างพีระมิดเมดุมมาก่อน แต่พังทลายไปแล้ว จึงพัฒนามาเป็นพีระมิดหักมุม และในที่สุดฟาโรห์สเนฟรูก็ประสบความสำเร็จในการสร้างพีระมิดที่มีรูปทรงของพีระมิดที่สมบูรณ์สวยงาม นั่นคือพีระมิดแดง โดยตั้งชื่อตามสีของหินปูนที่ใช้สร้างเป็นแกนในของพีระมิด และพระศพของพระองค์ก็ถูกฝังอยู่ภายในพีระมิดแห่งนี้ แต่พีระมิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงมากที่สุด ซึ่งเป็นพัฒนาการสูงสุดในการก่อสร้างพีระมิด รวมทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคโบราณ นั่นคือมหาพีระมิดแห่งกีซา หรือพีระมิดของฟาโรห์คูฟู ที่เมืองกีซา และยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเพียงแห่งเดียว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน มหาพีระมิดเป็นหนึ่งในสามพีระมิดแห่งเมืองกีซา ที่สร้างเรียงต่อกัน ได้แก่พีระมิดของฟาโรห์คูฟู หรือมหาพีระมิด มีขนาดใหญ่ที่สุด รองลงมาคือพีระมิดของฟาโรห์คาเฟ มีขนาดรองลงมา และพีระมิดของฟาโรห์เมนเคเร ที่มีขนาดเล็กที่สุด เรียงกันตามลำดับในแนวตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ โดยมหาพีระมิดมีความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร และคำนวณว่ามีการใช้หินในการก่อสร้างราว สองล้านสามแสนก้อน การสร้างพีระมิดเริ่มต้นตั้งแต่ราชวงศ์ที่สาม ต่อเนื่องมาจนถึงราชวงศ์ที่หก แต่คุณภาพและขนาดของการก่อสร้างค่อยๆเสื่อมลง พร้อมๆกับอำนาจของฟาโรห์ในช่วงปลายสมัยอาณาจักรเก่า การก่อสร้างพีระมิดค่อยๆหายไปในสมัยอาณาจักรกลางเป็นต้นไป ซึ่งมีการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ในอียิปต์บน และเปลี่ยนไปสร้างสุสานสกัดหน้าผาแทนพีระมิด พีระมิดแสดงให้เห็นถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ของฟาโรห์ ความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตาย และวิทยาการอันก้าวหน้า ทั้งในการก่อสร้างและการทำมัมมี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งและน่าอัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ที่เทคโนโลยีในปัจจุบันยังไม่อาจหาคำตอบอย่างชัดเจนได้